สวัสดีครับทุกคน ผมพ่อมดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ค่า ผ่าตัดของผมนะครับ ในครั้งก่อนนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการทำประกันของที่นี่นะครับ เมื่อวานนะผมเพิ่งได้รับใบเสร็จ จากทางศูนย์ ที่ไปทำการผ่าตัดมานะครับ ก็ตัวเลขทั้งหมดนะฮะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 3,900 เหรียญนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทนะครับ ประมาณนะครับ ก็ จริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดเนี่ย ทางศูนย์เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เราจ่าย เป็นเงิน คล้ายๆเป็นเงินประกันหรือเงินจ่ายล่วงหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ย ก้อนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็แจ้งมาว่า 1,500 เหรียญนะครับ แต่ว่าแดดเนี่ย ยอม ที่จะจ่ายเพียงแค่ 500 เหรียญนะครับ สาเหตุที่เขาต้องการเก็บก่อนนะฮะเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่า ทางประกันเนี่ย จะครอบคลุมหรือว่า จะจ่ายเงินชดเชยในส่วนนี้นะฮะให้เราเนี่ยอยู่ที่วงเงินเท่าไหร่ นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ แต่สรุปแล้วก็คือแดดยอมจ่ายเพียงแค่ 500 เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับ งานประกันนะครับ เพราะว่า แดดเขาทำงานทางสายนี้มานะครับ เป็น ที่ปรึกษาเกี่ยวกับประกันของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ก่อนที่เขาจะเกษียณนะครับ ก็เลยมีความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ สรุปก็คือจ่ายเพียงแค่เท่านั้น นะฮะแล้วก็ใบเสร็จออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลขทั้งหมดนะครับนี่ฮะ มีตัวเลขทั้งหมดนะฮะแล้วก็ ประกันจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ เราจ่ายมาแล้วเท่าไหร่ เหลือ เราจะต้องชำระอีกเท่าไหร่นะครับ ก็คือประกันจ่ายให้นะครับอยู่ที่ 2,400 เหรียญ นะครับ ผมจะต้องจ่ายส่วนต่าง อีก 1,000 เหรียญ สรุปก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ 3,900 ประกันจ่าย 2,400 ผมจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว 500 นะครับ แล้วก็เหลืออีก 1,000 ที่ผมจะต้องชำระในวันนี้นะครับ ก็ ข้อดี ข้อเสียนะครับ ในการ ทำประกัน ของที่นี่นะครับ ผมพูดข้อเสียก่อนนะข้อเสียมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือ แพงแพงมากสำหรับตัวผมนะ แต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็น standard ของที่นี่นะครับ แต่ความรู้สึกผมถ้ามาคิดเป็นเงินไทย ก็คือโหทำไมมันแพงจังนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ เคสที่ผมทำการผ่าตัดนะครับเหตุผมเนี่ยมันเกิดเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นะครับแล้วผมเพิ่งจะ ได้มาอยู่อเมริกาได้ประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับก็เข้าระบบของเขาทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับประกันเกี่ยวกับภาษีนู่นนี่นั่น นะครับแล้วก็เพิ่งจะได้ทำการผ่าตัดแต่เขานะฮะยินดี ที่จะยอมจ่าย ในส่วนนี้นะครับให้ ถึงแม้ว่าจะจ่ายไม่เต็มจำนวนนะครับ แต่มันก็เป็นข้อดีของเขานะฮะที่เขายอมจ่าย เหตุไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับเรา ลองนึกภาพตามนะฮะในส่วนนี้ ถ้าเป็นบางที่นะครับบางที่ คือเราเป็นมาก่อนที่จะมาทำประกันประกันจะไม่รับผิดชอบนะครับแต่ที่นี่เขายอมจ่ายแต่เราก็ไม่รู้ว่า เงื่อนไขอะไรยังไงของเขาเนี่ยรายละเอียดของเขาเนี่ยในการที่เขายอมจ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับตรงนั้นมันก็เป็นในส่วนของเขาที่เขาจะพิจารณา นะครับผม นี่ก็เป็นข้อดี ที่ส่วนตัวของผมได้รับรู้มานะครับก็ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น ในเรื่องของยาหยอดตานะครับ ในการผ่าตัดของผมเนี่ยครั้งนี้นะฮะยาหยอดตาหรือพวก ยาบ้วนปากอะไรพวกนี้นะฮะก็คือจ่ายเองทั้งหมดนะครับคิดว่ามันน่าจะ นอกเหนือจากที่เขา เรียกอะไร ครอบคลุมนะฮะน่าจะนอกเหนือนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับที่เขายอมจ่ายในเงินจำนวนนี้มานะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำการจ่ายอีกแค่1,000นะครับแล้วเราก็มารอดูนะครับว่า ในการผ่าตัด ครั้งที่2ของผมเนี่ยที่ว่า จะลอกเยื่อออกและปูเยื่อใหม่นะครับผมว่า มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับหวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยนะฮะหรือประสบการณ์ของผมที่ผมนำมาพูดนำมาเล่าให้ฟังนะครับจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ